ค่ะตอนนี้ได้เวลานำคนฟังที่ฟังอยู่เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้ Indy Society ข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลา วันนี้สุภาวดีเลือกข่าวอะไรนำเสนอมาติดตามฟังและติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
นายแพทย์สมบัตินะคะ สุทนสาวภาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการที่ชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลตรังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จะมี การนิมนต์พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจากวัดเขาแก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรังจำนวนสิบรูปซึ่งจะเดินบิณฑบาตข้างเตียงทุกหอผู้ป่วยโรงพยาบาลตรังทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยที่อยู่บนเตียงไม่สามารถไปไหนได้ได้มีโอกาสร่วมทำบุญตักบาตรนะคะเกิดความสบายใจและได้รับพรจากพระสงฆ์เป็นกำลังใจที่ดีทั้งนี้ได้รวบรวมอาหารที่บิณฑบาตเพื่อฉันภัตตาหารเช้าของพระสงฆ์และอาหารแห้งบางส่วนมอบให้กับหอผู้ป่วยจิตเวชอีกด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็น เป็นโครงการที่ดีแล้วก็นึกภาพ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะคือถ้าเราไม่มีคนที่เรารักป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเราก็จะไม่รู้ว่า เขาอยากจะตักบาตรเขาอยากจะทำบุญทำนู่นทำนี่นะคะแต่พอเราทำกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วดิฉันว่ามันเป็นความสบายใจทั้งของคนที่เรารักทั้งของ คนอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นพอเห็นข่าวนี้แล้วสุภาวดีก็นำเสนอด้วยความรู้สึกดีใจแทนนะคะมาต่อกันที่ข่าวที่สองอันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีด้วยเช่นเดียวกันสำหรับนะคะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับกลุ่มเด็กนั่นคือการจัดค่ายทักษะชีวิตนะคะโครงการค่ายเยาวชนนครหาดใหญ่ต้านภัยยาเสพติดค่ะทั้งนี้เพื่อให้กลุ่มเด็กเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการมีความรู้มีความเข้าใจและมีทักษะที่ดีในการป้องกันตนเองจากยาเสพติดทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าสิ่งเสพติดอื่นๆถ้าน้องๆรู้เท่าทันพิษภัยต่างๆของยาเสพติดแบบนี้แล้วรับรองว่าชีวิตในวันข้างหน้ารุ่งโรจน์แน่นอน <laughs> อย่าไปยุ่ง มีเรื่องอย่างอื่นให้ทำเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้พี่ก็ action ไปตามเรื่องนะ เพราะในฐานะที่พี่ก็รณรงค์การไม่สูบบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่พอเห็นหน้า แล้วก็พอดิฉันยืนอยู่ใกล้ใครแล้วถ้าเกิดว่าเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นชายหนุ่มที่จะรู้จักมักจีหรือไม่รู้จักมักจีอะไรอย่างเงี้ยนะพอเราได้ยืนอยู่ข้างๆแล้วแบบได้กลิ่นควันบุหรี่นี่ก็จะแบบมองหน้าแล้วก็จะรีบถอยห่างทันทีนะคะ <laughs> โอเค ชิงชังสุดชีวิตอ่ะปิดท้ายสุภาวดีเห็นว่าข่าวนี้หลายคนให้ความสนใจแล้วก็คือจริงๆเราก็นำเสนอหลายรอบแล้วนะ สำหรับกิจกรรมงานเดินวิ่งการกุศลนะคะวิ่งวันมหิดลค่ะที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะใครที่เป็นนักวิ่งตัวยงและก็ใครที่ร่วมกิจกรรมกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ในแต่ละปีนะคะต้องไม่พลาดงานวิ่งงานนี้ก็คือวิ่งวันมหิดลนะคะปีนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนะคะใครที่ยังไม่ได้สมัครสุภาวดีขออนุญาตย้ำเป็นวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายเพราะว่าเขาจะประกาศรับสมัครจนถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะอาทิตย์นี้คือ สิบ สิงหาคมเพราะฉะนั้นรีบสมัครกันได้เลยนะคะ ในเพจต่างๆคุณสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้ฟังในเช้าวันศุกร์วันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮมสองชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำถนนกว้างยี่สิบเมตรเหลือ สามหลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้คุณจรคุณจรเข้ามาสอบถามสุภาวดีเรื่องของอากาศมันเดี๋ยวรอให้คุณพัชรีเข้ามาตอบแทนได้ไหมคะแต่ดูเหมือนว่านราธิวาสวันนี้ฝนจะมีแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะคุณจรอันนี้ดิฉันเดานะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะไปก๊อกก๊อกถามคุณพัชรีให้ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมการนำเสนอพยากรณ์การนำเสนอ Indy Society ในเช้าวันนี้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy เอฟ เอ็ม โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่